นี่คือเรื่องราวของคืนวันศุกร์ที่เปลี่ยนร้านฟาสต์ฟู้ดธรรมดาให้กลายเป็นสุสานสยองขวัญ เมื่อพนักงานวัยใสสี่คน พวกเขาหายตัวไปพร้อมกับเงินเพียงไม่กี่บาท ก็จะถูกพบเป็นศพในป่าอย่างทารุณ คดีฆาตกรรม Burger Chef ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คือบาดแผลที่ไม่มีวันหาย ที่เผยให้เห็นถึงความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของตำรวจ และฆาตกรที่ลอยนวลมานานกว่าสี่ทศวรรษ และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast วิทยุสื่อสารของจิม เครเมอร์ ตำรวจรัฐอินเดียนา มันดังขึ้นพร้อมกับเสียงเรียกจากศูนย์สั่งการ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด พนักงานสี่คนหายไปจากร้าน Burger Chef ในเมือง Speedway ที่มีประชากรราว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชานเมืองอินเดียนาโพลิส เครเมอร์คาดว่าทั้งสี่น่าจะกลับมาในช่วงก่อนรุ่งสาง พวกเขาอาจจะกลับมาในสภาพที่น่าตกใจนิดหน่อย แต่พอถึงเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขานั้นก็ยังคงหายตัวไป การหายตัวไปครั้งนี้แพร่กระจายไปทั่วอินเดียนาโพลิส และพื้นที่รอบข้างอย่างรวดเร็ว หนังสือพิมพ์ The Indianapolis News พาดหัวข่าวว่า สี่คนหายหลังการปล้นที่ Speedway เมื่อเครเมอร์มาถึงที่ทำงานในเช้าวันอาทิตย์ ผู้บังคับบัญชาได้แจ้งความคืบหน้าล่าสุดให้กับเขาทราบ เจน ฟริด วัย ยี่สิบ ปี รูธ เชลตัน วัย สิบเจ็ด ปี แดนนี่ เดวิส วัย สิบหก ปี และมาร์ค เฟรมอนส์ วัย สิบหก ปี พวกเขานั้นถูกพบเป็นศพซะแล้ว Burger Chef เป็นแฟรนไชส์ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดในสหรัฐอเมริกา เริ่มกิจการในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อินเดียนาโพลิส รัฐอินเดียนา และขยายสาขาไปทั่วประเทศ โดยมีจำนวนสาขาสูงสุดในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วยจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าสิบ แห่ง รวมถึงบางส่วนในแคนาดาด้วย เช่นเดียวกับร้านฟาสต์ฟู้ดหลายแห่ง Burger Chef ดึงดูดพนักงานวัยรุ่นที่ต้องการหารายได้เสริม พนักงานทั้งสี่คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็ไม่ต่างกัน มันเป็นคืนวันศุกร์ที่ดูปกติ ที่ร้าน Burger Chef ใน Speedway ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด Burger Chef เคยเป็นร้านอาหารรายใหญ่ที่แข่งขันกับแมคโดนัลด์ แต่เลิกกิจการไปในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร ร้อยแปดสิบ และปัจจุบันก็แทบจะถูกลืมไปแล้ว อันที่จริง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น อาจจะเป็นเหตุผลหลักประการหนึ่ง ที่ทำให้ผู้คนนั้นยังคงจดจำ Burger Chef ได้จนถึงทุกวันนี้ ในเย็นวันนั้น ร้านอาหารมีพนักงานประจำคือฟรีด เชลตัน เดวิส และเฟลมอนส์ และตามปกติ ทั้งสี่คนปิดร้านในเวลาห้าทุ่ม เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืน เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งซึ่งตั้งใจจะไปรวมกลุ่มกับทั้งสี่คนในคืนนั้น เขาได้แวะมาที่ร้าน แต่เขาสังเกตเห็นทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ประตูหลังร้านซึ่งควรจะล็อกเอาไว้ มันกลับเปิดอ้าซ่าอยู่ เมื่อเขาเข้าไปในร้าน เขาก็พบว่าตู้เซฟถูกเปิดออก และภายในนั้นมันว่างเปล่า เครื่องเก็บเงินก็ถูกรื้อเอาเงินออกไปแล้วเช่นกัน พนักงานสี่คนที่เข้าเวรในคืนนั้นหายไปหมด และรถยนต์เชฟโรเลตเวกาสีขาวของฟริตนั้นก็หายไปจากลานจอดรถด้วยเช่นกัน การสอบสวนคดีปล้นและการหายตัวไปของพนักงาน มันได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน เมื่อตำรวจลงพื้นที่ ก็เห็นว่าเครื่องเก็บเงินนั้น มันถูกรื้อและภายในช่องเก็บเงินนั้นก็ว่างเปล่า และประตูหลังรวมถึงตู้เซฟก็ถูกเปิดออก เงินที่หายไปนั้น เมื่อรวมแล้ว มันรวมเป็นจำนวนเงินประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งแปลงเป็นเงินไทยก็จะประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาท ซึ่งอ้างอิงจากอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันนี้นะครับ มันไม่ใช่เงินจำนวนน้อยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่ก็ไม่มากพอที่ตำรวจจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ ในทางปฏิบัติ อาชญากรรมนี้ยังจัดอยู่ในขอบเขตของการลักทรัพย์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น อันที่จริง ในตอนแรกตำรวจสงสัยว่ามันอาจจะไม่มีการปล้นเกิดขึ้นจริง ทฤษฎีที่พวกเขาตั้งขึ้นมานั้น ก็คือพนักงานทั้งสี่คน พวกเขาอาจจะเบื่อในคืนวันศุกร์และเริ่มเหนื่อยล้าจากการทำงาน พวกเขาอาจจะขโมยเงินและหนีออกไปจากร้าน เพื่อไปปาร์ตี้ ใกล้ตู้เซฟ เจ้าหน้าที่พบถุงเก็บเงินเปล่าสองใบ สกอตเทปม้วนเปล่า และเหรียญที่เหลือจากคืนก่อนหน้านั้น มีเพียงธนบัตรเท่านั้นที่ถูกขโมยออกไป ซึ่งตำรวจตีความว่ามันสอดคล้องกับทฤษฎีที่พวกเขาตั้งขึ้นมา ก็คือพวกเขาเองอาจจะจิกเงินทางร้านและหนีไปเที่ยวปาร์ตี้ อย่างไรก็ตาม มีสิ่งของอื่นๆถูกทิ้งเอาไว้ด้วย กระเป๋าถือและเสื้อแจ็คเก็ตของพนักงานหญิงสองคนถูกทิ้งไว้ในร้าน แม้ว่าอุณหภูมิในรัฐอินเดียนาช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน มันจะไม่ถึงกับติดลบ แต่มันก็ค่อนข้างหนาว และสมควรที่จะต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ต เนื่องจากไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ตำรวจ จึงไม่ค่อยสนใจกับเบาะแสหลักฐานหรือว่าความผิดปกติของคดีนี้เท่าไหร่ พวกเขาออกจากที่เกิดเหตุโดยคาดหวังว่าเด็กๆทั้งสี่คนนั้นเดี๋ยวพวกเขาก็กลับมาเองนั่นแหละแต่เมื่อวันนั้นผ่านพ้นไป ครอบครัวของพนักงานนั้นก็เริ่มกังวลเพราะว่าไม่มีใครกลับบ้านเลย ครอบครัวยังคงไปสอบถามและคะยั้นคะยอโดยอาการวิตกกังวลต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจของเมือง Speedway ตลอดทั้งวัน เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ยังไม่พบผู้สูญหาย สถานการณ์นั้นก็เริ่มน่าเป็นห่วงมากขึ้น เมื่อรถเชฟโรเลตเวกาสีขาวของฟริตมันถูกพบขึ้นกลางเมือง ประตูฝั่งคนขับถูกล็อกแต่ประตูฝั่งผู้โดยสารนั้นมันไม่ได้ล็อกไม่พบฟรีดและไม่มีหลักฐานในรถที่บ่งชี้ว่าพนักงานที่หายไปนั้นพวกเขาหายไปไหนสภาพรถที่พบนั้นดูเหมือนว่ารถคันนี้จะถูกทิ้งร้างมาไว้สักพักแล้ว ตำรวจเริ่มสงสัยว่าพนักงาน Burger Chef ที่หายไปทั้งสี่คน พวกเขาอาจจะไม่ได้หายตัวไปเองซะแล้ว แต่อาจจะถูกลักพาตัวโดยโจรที่ปล้นร้านเมื่อคืนก่อน คดีนี้จึงเปลี่ยนจากการปล้นธรรมดาไปเป็นการลักพาตัว ถัดมาในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากคู่รักคู่หนึ่งที่กำลังเดินป่าอยู่ห่างจาก Burgerchef ไป ยี่สิบ ไมล์ พวกเขาพบร่างสี่ร่างในพื้นที่ห่างไกลของป่า เมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาก็พบร่างของพนักงาน Burger Chef ที่หายไป ซึ่งร่างของพวกเขานั้นยังคงสวมชุดยูนิฟอร์มอยู่เลยเชลตันและเดวิส ดูเหมือนจะถูกยิงที่ด้านหลังศีรษะ ฟรีดมีร่องรอยการถูกแทงสองครั้งที่หน้าอกเธอถูกแทงอย่างแรงจนใบมีดหักคาอยู่ภายในร่างกาย ส่วนเฟลมอนส์เขาเสียชีวิตจากการสำลักเลือดตัวเอง หลังจากถูกทิ้งให้นอนหงาย เฟลมอนส์ได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากของแข็งที่มีลักษณะทื่อซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นโซ่แต่ตำรวจยังคงไม่สามารถยืนยันอาวุธที่ใช้ก่อเหตุได้อย่างแน่ชัดมีการระบุว่าทั้งสี่คนนั้นเสียชีวิตในคืนวันศุกร์หรือไม่ก็เช้าวันเสาร์การค้นหาในที่เกิดเหตุนั้นไม่พบอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นปืน ด้ามมีดโซ่หรือแม้แต่วัตถุแข็งทื่ออื่นๆที่จะตรงกับบาดแผลของเฟลมอนต์สิ่งเหล่านี้ตำรวจไม่พบเลยหลังจากที่พวกเขานั้นค้นหาอย่างละเอียดแล้ว อย่างไรก็ตาม อาวุธที่ใช้สังหารนั้นไม่ใช่หลักฐานเดียวที่หายไป เนื่องจากคดีนี้ในตอนแรก ดูเหมือนว่าจะเป็นการปล้นธรรมดาเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุในตอนแรกดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะทำผิดพลาดอย่างร้ายแรง ซึ่งอย่างน้อย มันก็คงจะมีผลต่อรูปคดีและเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนอย่างร้ายแรงที่สุดก็คือพวกเขานั้นปล่อยให้ฆาตกรหลายคนนั้นลอยนวลไปได้ แทนที่จะปิดร้านและตรวจสถานที่อย่างละเอียดตำรวจกลับแจ้งให้ทางร้าน Burger Chef สามารถเปิดร้านได้ตามปกติในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ตำรวจไม่ได้รวบรวมหลักฐานจากที่เกิดเหตุก่อนที่จะปล่อยให้มันถูกปนเปื้อนด้วยพนักงานคนอื่นๆและลูกค้าจำนวนนับไม่ถ้วนในวันถัดมา ไม่มีการเก็บลายนิ้วมือ รวมถึงเส้นผมหรือว่าเส้นใยใดๆอย่างน้อย พวกเขาก็ควรจะมีภาพถ่ายที่เกิดเหตุ สิ่งเหล่านี้เป็นความผิดพลาดที่ไม่อาจให้อภัยได้ของกรมตำรวจเช่นกันเจ้าหน้าที่สอบสวนที่เข้ามาช่วยเหลือดูคดีเขาสังเกตเห็นความผิดปกติในภาพถ่ายหลักฐาน เช่นเวลาในวันเกิดเหตุและตำแหน่งของวัตถุบางอย่างนั้นไม่ตรงกับที่ถูกพบจริง และพอพวกเขารู้ว่าถูกจับได้ซะแล้วตำรวจ Speedway ก็ยอมรับว่าพวกเขานั้นได้จัดฉากถ่ายภาพขึ้นมาเอง เนื่องจากพวกเขาไม่ได้ถ่ายภาพใดๆระหว่างการสืบสวนที่เกิดเหตุในตอนแรก พวกเขากลับไปที่ Burger Chef ในภายหลัง จัดเรียงสิ่งของต่างๆเช่นถุงใส่เงินจากความทรงจำของพวกเขาและจึงเริ่มถ่ายภาพซึ่งนักข่าวและสาธารณชนพวกเขาวิจารณ์ในเรื่องนี้อย่างหนักว่าการทำงานของตำรวจนี้ไม่เพียงพอและดูไม่ซื่อตรง เจ้าหน้าที่สอบสวนไม่มีหลักฐานทางกายภาพในคดีนี้ด้วยซ้ำ ซึ่งทำให้เกิดความยุ่งยากมากมายในการสอบสวน หลังจากการฆาตกรรม ในชุมชนนั้นพยายามช่วยเหลือในการค้นหาผู้กระทำความผิด และเข้าไปปลอบโยนครอบครัวของเหยื่อ Burger Chef เสนอเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สำหรับข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมแต่ไม่เคยมีใครมาอ้างสิทธิ์หรือว่ามาแจ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์ใดๆเลย หนังสือรุ่นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าของโรงเรียน Speedway High School ในนั้นมีบันทึกรำลึกถึงมาร์คเฟลมอนส์ที่เขียนว่ามาร์คเราจะจำเธอเสมอ เราจะจำเสมอ เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเขาเข้าสู่ทางตัน จนกระทั่งพยานคนหนึ่งที่อยู่ใกล้กับ Burger Chef ในคืนนั้นแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่พยานรายงานว่าเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่บริเวณหน้าร้าน มีชายสองคนนั่งอยู่ข้างในในช่วงเวลาที่ร้านใกล้จะปิดชายคนหนึ่งไว้เคราส่วนอีกคนโกนหนวดและมีผมสีบลอนด์ จากคำอธิบายเจ้าหน้าที่ได้วาดภาพสเก็ตและนำภาพสเก็ตเหล่านั้นไปทำเป็นแบบจำลองดินเหนียวของใบหน้าชายทั้งสอง อย่างไรก็ตามแม้จะมีการเผยแพร่ภาพสเก็ตและภาพถ่ายของแบบจำลองดินเหนียวพวกเขานั้นก็ยังคงไม่ได้รับเบาะแสเพิ่มเติม คดีก็เงียบอยู่แบบนี้ไปจนกระทั่งหลายสัปดาห์หลังจากการเกิดเหตุฆาตกรรม ชายคนหนึ่งอยู่ในบาร์ และอวดอ้างเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมในการก่อเหตุ ตำรวจติดตามตัวชายคนนั้น สอบปากคำ และก็พบว่าเขานั้นโกหก เขาระบุตัวตนของคนที่เขาเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้กับตำรวจ และเมื่อตรวจสอบชายเหล่านี้พวกเขาก็พบว่าคนหนึ่ง มีลักษณะคล้ายกับบุคคลที่ไว้เคราเขาถูกเรียกตัวมาที่สถานีเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการชี้ตัวเพื่อระบุตัวตนแต่เขาตัดสินใจโกนเคราในเช้าวันที่เขาต้องมา พยานจึงไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนดังนั้น ตำรวจจึงต้องปล่อยเขาไป บทความในหนังสือพิมพ์ของ The Indianapolis News ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มันระบุว่าได้พบหลักฐานชิ้นที่สอง มีการกล่าวว่าตำรวจ Speedway ได้ทำการสอบสวนลับเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดที่ต้องสงสัย ซึ่งเขานั้นก็ทำงานในร้าน Burger Chef เช่นกัน แต่ว่าการแลกเปลี่ยนซื้อขายยาเสพติดนั้นมันค่อยๆซาแล้วเลิกไปไม่กี่เดือนก่อนการฆาตกรรม ในการสืบสวนตำรวจ พยายามเชื่อมโยงระหว่างเครือข่ายยาเสพติด การลักพาตัวและการฆาตกรรม แต่ก็เช่นเคย คว้าน้ำเหลว ไม่ได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติมเลย จากนั้นหลายปีก็ผ่านไป โดยที่ไม่มีข้อมูลหรือว่าเบาะแสใดๆเลย ต่อมาในวันที่ ห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตำรวจนอกเครื่องแบบของปปส และกรมตำรวจอินเดียนาโพลิส พวกเขาได้จับกุมชายวัย สามสิบ ปี ในข้อหาสมคบคิดจำหน่ายโคเคน ซึ่งชื่อของเขาก็คือเจมส์ฟรีด พี่ชายของเจน เหยื่อ Burger Chef การจับกุมครั้งนี้กระตุ้นให้เกิดการคาดเดาในหมู่ตำรวจและสื่อว่าไม่แน่เขานั้นอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ เจมส์ปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องในคดี ที่ว่าเขานั้นอาจจะลงมือสังหารน้องสาว แต่เจมส์นั้นก็ได้ปฏิเสธ เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆาตกรรม และนอกเหนือจากการคาดเดาไปต่างๆนานาของตำรวจแล้ว มันก็ไม่มีหลักฐานใดๆเชื่อมโยงเขาจริงๆ ต่อมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีนั้น ที่ปรึกษาเรือนจำแจ้งให้เจ้าหน้าที่เครเมอร์ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวที่ยังคงทำงานในคดีนี้ ให้ทราบถึงการทะเลาะวิวาทระหว่างฟริตกับอันเลนพรูอิตนักโทษวัย ยี่สิบสี่ ปี ที่เรือนจำแมเรียนเคาน์ตี้ พรูอิตดูเหมือนจะเยาะเย้ยฟริตประมาณว่าเสียใจด้วยนะเรื่องน้องสาว เมื่อเครเมอร์ได้ยินเช่นนั้น เขาจึงอยากจะขอพบและคุยกับพรูอิตสักหน่อย พรูอิตบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เขาเห็นชายสองคนลักพาตัวเหยื่อในรถเวก้าสีขาวของเจน และรถตู้สีส้มคันหนึ่ง พรูอิตสันนิษฐานว่าทิมวิลโลบีและเจฟรีดพวกเขาเป็นวัยรุ่นที่กำลังจะไปปาร์ตี้ เขายังบอกกับเครเมอร์อีกด้วยว่าเขาจับหน้าผากของเฟรมอนต์กระแทกเข้ากับด้านข้างของรถตู้ พรูอิตเชื่อว่าวิลโลบี้และรีดเป็นฆาตกร อย่างไรก็ตาม เขาเริ่มต้นคิดทฤษฎีนี้ก็เมื่อวันรุ่งขึ้นของการฆาตกรรม เขาบอกว่าในวันนั้นชายทั้งสองคนมาหาเขาโดยรถตู้สีส้มคันเดียวกับที่เขาเห็นเมื่อคืนก่อน พวกเขาเสนอให้ติดรถไปด้วยและจะให้สูบกัญชา พรูอิตรับคำเชิญและเข้าไปในรถตู้ พรูอิตยังพบกับแมรี่แอน ฮิกกินบอตแทม แฟนสาวของวิลโลบี้ ซึ่งอยู่ด้านหลังรถ เขาเชื่อว่าเธอนั้นเมากัญชา วิลโลบี้และรีดสอบถามพรูอีทเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นที่นอกร้าน Burger Chef เมื่อคืนก่อน ระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังสูบกัญชาด้วยกัน ขณะขับรถ แมรี่แอนกระซิบข้างหูพรูอีทบอกเขาว่าวิลโลบี้และรีดนั้นเป็นผู้ลงมือก่อเหตุสังหารพนักงาน Burger Chef ทั้งสี่คน และเขาทั้งคู่นั้นอาจจะฆ่าเธอเพื่อปิดปากด้วย หลังจากขับรถเป็นระยะทางสั้นๆเข้าไปในป่า ทุกคนนั้นก็ได้ออกจากรถตู้ แมรี่แอนมองไปที่พรูอิตและบอกให้เขาวิ่ง โดยเธอตะโกนว่าพวกเขาจะฆ่านายด้วย พรูอิตอ้างว่าเขาวิ่งลงเนิน กลิ้งลงมาตลอดทางลาด และข้ามลำธาร จากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น หลายชั่วโมงต่อมา พรูอิตก็พบกับถนน และเขาได้โบกรถกลับบ้าน เรื่องราวของพรูอิตดูเหมือนจะเป็นไปได้ อย่างน้อยก็เมื่อพิจารณาว่าร่างของแมรี่แอนถูกพบในถังพร้อมกับบาดแผลถูกยิง ตลอดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เครเมอร์ได้ยินพรูอิตเล่าเรื่องของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า และคำบอกเล่าของเขานั้นมันฟังดูน่าเชื่อถือ เมื่อหลายปีผ่านไป ในที่สุดพรูอิตก็บอกว่าผมโกหกตำรวจ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยรบกวนไล่ตามและกดดันผม ผมจึงบอกในสิ่งที่พวกเขาอยากได้ยินก็แค่นั้น และแล้วเรื่องราวของทิมวิลโลบี้และเจฟรีดก็เข้าถึงทางตัน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักสืบเมลวินซี เขาได้รับโทรศัพท์จากโดนัลด์ฟอเรสเตอร์ นักโทษในเรือนจำ ซึ่งอ้างว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม Burger Chef ฟอเรสเตอร์เสนอที่จะสารภาพเพื่อแลกกับการไม่ถูกย้ายไปเรือนจำที่มีความรุนแรงสูง วินซี่นำตัวฟอเรสเตอร์มาสอบสวน และเขาสารภาพว่าเขาเป็นคนยิงเดวิสและเชลตัน นอกจากนี้เขายังพาตำรวจไปยังที่เกิดเหตุในป่า และอธิบายตำแหน่งของศพได้อย่างถูกต้อง รวมถึงรู้รายละเอียดเกี่ยวกับด้ามมีดที่หัก ซึ่งมันไม่ได้เป็นข้อมูลที่ถูกเปิดเผยสู่สาธารณะอย่างแพร่หลาย ตามคำสารภาพของฟอเรสเตอร์ เจมส์พี่ชายของเจนฟรีดติดหนี้คดียาเสพติด ฟอเรสเตอร์กับพวกสามคนจึงไปที่ร้านเพื่อข่มขู่เจน แต่เมื่อมาร์คเฟรมมอนต์เข้ามาปกป้องเจน จึงเกิดการต่อสู้ขึ้น และมาร์คก็เกิดล้ม ศีรษะกระแทกกับกันชนรถ เมื่อคิดว่ามาร์คเสียชีวิตหรือว่าใกล้ที่จะตายแล้ว ฟอเรสเตอร์และพวกจึงตัดสินใจ ลักพาตัวและลงมือสังหารพนักงานทุกคนเพื่อกำจัดพยานทิ้ง ฟอเรสเตอร์ให้ชื่อผู้ที่อ้างว่าเป็นคนที่ฆ่าเฟรมมอนต์และฟรีด และพาตำรวจไปชี้จุดที่เขาอ้างว่าโยนปืนลงไปในแม่น้ำ แต่การค้นหานั้นกลับไม่พบอาวุธใดๆ อย่างไรก็ตาม ภรรยาเก่าของฟอเรสเตอร์ให้การว่าหลังเกิดเหตุไม่นาน เขาเคยพาเธอไปในป่า และเก็บปลอกกระสุนหลายอันมาทิ้งลงชักโครก ตำรวจจึงขอหมายค้น เพื่อเข้าตรวจสอบถังบำบัดน้ำเสียของบ้าน และพวกเขาก็พบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดที่ถูกยิงแล้วจริงๆ แต่หลังจากที่มีคนในสำนักงานในอำเภอปล่อยข่าว เรื่องที่ฟอเรสเตอร์ได้ให้ความร่วมมือกับตำรวจสู่ภายนอก เขาก็กลับคำสารภาพทันที และอ้างว่าถูกบังคับให้บอกแบบนั้น และเนื่องจากไม่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมจากฟอเรสเตอร์อีก และไม่มีหลักฐานโดยตรงที่จะพิสูจน์ว่าเขานั้นก่อเหตุฆาตกรรมจริงๆ ฟอเรสเตอร์จึงไม่ถูกตั้งข้อหา เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในเรือนจำในปี สองพันหก ขณะที่อายุ ห้าสิบห้า ปี แม้จะมีการสอบสวนหลายพันชั่วโมง และ Burgerchef ก็เคยเสนอเงินรางวัล สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แต่ผู้ก่อเหตุนั้นก็ไม่เคยถูกดำเนินคดี แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่สรุปได้ แต่ผู้ต้องสงสัยและนักเล่าเรื่องในคุกทุกคน ก็มีจุดร่วมเดียวกัน นั่นคือคดีนี้เป็นการฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือว่าแก๊งยาเสพติด สี่สิบห้า ปีต่อมาคดีฆาตกรรม Burgerchef ก็ยังคงไม่คลี่คลาย ตำรวจรัฐอินเดียนาได้แต่เปิดคดีนี้เอาไว้ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบการใช้เทคนิค ดี เอ็น เอ ที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้ในการสืบหาความจริงต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด คุณผู้ชมฟังจบแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์พูดคุย และวิเคราะห์กันที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast เราไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะด้วยกรณีใดก็ตามนะครับ แอดมินขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องด้วยนะครับ และถ้าอยากจะสนับสนุนหรือให้กำลังใจช่อง Redfile ก็สามารถกดที่ Super Thanks ให้กันได้นะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ